ออสการ์กับเซียซารานีผมได้ฟันธงไปว่าออสการ์นั้นทักษะเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็จะไม่ได้ด้อยกว่าเซียซารานีด้วย คือโอเคผลตัดสินเนี่ยมันอาจจะออกฝั่งเซียซารานีแต่ว่าเวลาผมวิเคราะห์คุณก็รู้ดีว่าผมวิเคราะห์จากทักษะชนกับทักษะว่าเมื่อเจอกันเป็นรองหรือเปล่าสู้ได้ไหม ซึ่งผมวิเคราะห์เอาไว้ว่าสู้ได้ ไม่ได้เป็นรองแน่ ส่วนกรรมการตัดสินยังไงนั่นมันเรื่องของกรรมการ คือเอาจริงๆนะ เราเคารพการตัดสินของกรรมการ กรรมการว่าฝ่ายไหนชนะก็ตามนั้น แต่ถ้าให้แสดงความคิดเห็นส่วนตัว ผมคิดว่าออสการ์ออกหมัดถี่กว่า เร็วกว่า ออกหมัดเยอะกว่าและเข้าเป้ามากกว่า เซียซารานีปล่อยหมัดน้อย แต่บางหมัดถูกแบบจังๆ ทีนี้ ผมคิดว่า KickBoxing ของ ONE นะ เท่าที่สังเกตนะ น่าจะ ให้คะแนนมีความคล้ายกับมวยไทยอ่ะ คือมันแทบจะกลืนเข้าไปในกติกาเดียวกันด้วยซ้ำแค่เปลี่ยนนวมแล้วก็ห้ามจับขา แล้วก็ห้ามโน้มคอตีเข่าเท่านั้น แต่ว่าวิธีการให้คะแนนผมสังเกตว่าตั้งแต่ตอนนี้มารัตกริกอเรียนต่อยจำได้ปะ มารัตกริกอเรียนบอกว่าเหมือน ONE จะเหมือนเอา KickBoxing มาให้คะแนนคล้ายๆมวยไทย ส่วนใครเห็นต่างเห็นต่างได้นะ คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนสักทีเดียว มา KickBoxing ก็ให้คะแนนแบบหนึ่งมวยไทยก็ให้คะแนนแบบหนึ่งก็พูดคุยกันสนุกๆนะ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่า สมมติคนหนึ่งออกหมัดถี่มากเข้าเป้าเยอะกว่า จังหวะเหมือนอีกฝ่ายตั้งการ์ดแต่ว่าตอนแย็บเข้าไปมันทะลุการ์ด จริง ๆ ควรเป็นคะแนนถูกไหม ปึ้งแล้วก็ปล่อยหมัดอื่นต่อปึ้งปึ้งปึ้งปล่อยไปหลายหมัดโดนสวนออกมาหมัดเดียว แต่เข้าเป้าจังๆ เหมือนกับว่าเขาจะให้คะแนนคนปล่อยหมัดเดียวมากกว่าคนที่ปล่อยหลายหมัดอ่ะเหมือนให้คะแนนด้าน power อะเยอะกว่าด้านการกดปุ่มกดเซ็นเซอร์ด้วยหมัดอะ หรือเตะก็แล้วแต่ ผมก็เลยคิดว่า เออเขาให้คะแนนมีความคล้ายมวยไทยนะ ส่วนเซียซารานีกับออสการ์ กรรมการจะให้ฝั่งไหนก็ได้ จะมองว่าออสการ์ เข้าเป้าเยอะกว่าออกหมัดถี่กว่า แล้วก็จิ้มเซ็นเซอร์ได้เยอะกว่าก็ได้เหมือนกัน หรือมองว่าเซียซารานีปล่อยหมัดได้จะแจ้งกว่าก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมอง ส่วนการวิเคราะห์ของผมนะ ที่ผมวิเคราะห์ว่าออสการ์นั้นไม่เป็นรองแน่สู้ได้แน่ ผมคิดว่าผม วิเคราะห์ไม่ผิด เพราะว่าเขาสู้ได้จริง ๆ ส่วนเรื่องยกมือให้ฝ่ายไหน อันนั้นเรื่องของกรรมการ หน้าที่ผมคือผมทำช่องขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ทักษะ เปรียบเทียบทักษะว่าคนนี้จะด้อยกว่าไหมสู้และสู้ได้ไหม ซึ่งผมบอกไปแล้วว่า ออสการ์ไม่เป็นรองและสู้ได้ แล้วเขาก็สู้ได้จริง ๆ ฉะนั้นจะบอกว่าผมวิเคราะห์ผิด อันนี้ผมไม่เห็นด้วย เพราะผมคิดว่าทักษะของเขาเมื่อคืนก็ได้เห็นกันไปแล้ว ไปย้อนดูได้เลยว่าเขาปล่อยหมัดแบบต้องดูให้ทันด้วยนะ บางหมัดเร็วมาก โดนจิ้มปุ๊บหมัดอื่นมาแทนละเขาปล่อยหมัดอื่นต่อเลย ถ้านับเซ็นเซอร์อยู่บนใบหน้าเซ็นเซอร์อยู่บนลำตัว เซ็นเซอร์อยู่ตามขา เขาปล่อยบึ้ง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 เขาจิ้มเซ็นเซอร์แบบนับครั้งไม่ถ้วนเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าแม้กรรมการจะยกมือให้อีกฝ่าย แต่ผมถือว่าผมวิเคราะห์ไม่พลาดเมื่อคืน แต่ก็นั่นแหละดูเป็นกีฬา กรรมการตัดสินฝ่ายไหนก็ มานั่งคุยกันมองได้หลายแบบ ถามสิบคนสิบคนน่าจะตอบไม่เหมือนกัน